รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว ออติว่า สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันพฤหัสบดี 10 ธันวาคม 2563 ค่ะ ปูกับมุ้ยมาแล้วนะคะวันนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านหยุดยา
ค่ะ อืม ใช
วมากเลยทีเดียว
่
แต่หยุดยาวยังไงหลายท่านนะคะ ตื่นมาตอนเช้าเพื่อดูรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราสองคนไม่ทำให้คุณผู้ชมผิดหวังมีเรื่องราวดีๆมาฝากมากมายเลย ช่วงแรกไปอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อนติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
ณ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน ดร.สรรเสริญสมลาภาผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานเปิดงานไทยทำ 2020 หรือไทยทำ 2563 กระทรวงพาณิชย์ โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ จับมือกลุ่มอุตสาหกรรม เครื่องจักรกลการเกษตร สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จัดงานไทยทำ 2020 เพื่อร่วมงานพัฒนา และส่งเสริมสินค้าเครื่องจักรกลการเกษตรไทยสู่ตลาดโลก ขยายฐานการส่งออก แสวงหาตลาดที่มีศักยภาพต่อยอด และสร้างเครือข่ายทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบการสินค้าเครื่องจักรกลการเกษตร ดร.สรรเสริญสมาลาภาผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่างานไทยทำเป็นงานที่เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการไทยได้แสดงถึงศักยภาพในการผลิตเครื่องจักรกลของประเทศไทยซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการผลักดันการเกษตรของไทยให้ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและเครื่องจักรที่ทันสมัยมีการเพิ่มผลผลิตและพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตรกรรมของไทยและต่อยอดสร้างเป็นสินค้าส่งออกที่นำเงินตรามาสู่ประเทศงานนี้ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางจากคนที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการเกษตรตั้งแต่ผู้ผลิตเครื่องจักรและเทคโนโลยีเกษตรกรไปจนถึงนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปมาอย่างต่อเนื่องโดยครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 24 ทางด้านนายสมเด็จสุสมบูรณ์อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าในปีนี้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเจรจาการค้าโดยผ่านช่องทางออนไลน์ Online Business Matching เพื่อรองรับผู้ซื้อผู้นำเข้าจากต่างประเทศที่ไม่สามารถมาร่วมงานได้เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 มีจำนวนคู่เจรจาการค้าล่วงหน้าตลอดการจัดงานจำนวน 333 คู่ซึ่งจะเกิดมูลค่าทางการค้าไม่น้อยกว่า 250 ล้านบาท
ครับ
งานไทยทำก็ครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ 24 แล้วนะ แล้วก็เป็นครั้งที่ 5 ที่มาร่วมกับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะครับ วัตถุประสงค์หลักก็คือมหกรรมการแสดงสินค้าการเกษตร แล้วก็ เพื่อที่จะแสดงสินค้าให้ทั่วโลกเห็น แล้วก็ปีนี้ก็เป็นพิเศษ เนื่องจากว่าปกติเราก็จะมีผู้นำเข้า มาสั่งสินค้าของเราเนี่ยในประเทศ แต่ว่าปีนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ย ก็ได้ปรับรูปแบบเป็นทางด้านการออนไลน์ matching นะครับ ที่ทราบก็คือว่ามีผู้ผลิตสินค้าเนี่ยทั้งหมด 34 รายด้วยกันที่เข้าร่วม แล้วก็ผู้นำเข้าจากต่างประเทศหรือผู้ซื้อเนี่ย มีทั้งหมด 41 รายด้วยกันมาจาก 10 ประเทศหลัก นะครับ เป้าที่เราตั้งไว้เนี่ยก็คือ 250 ล้าน แต่ว่าจริงๆผลไม่ได้มีเฉพาะแค่นั้นนะครับ เพราะว่า ยอดซื้อในงานเนี่ย 250 ล้านเนี่ยยังจะมียอดที่สั่งต่อเนื่องหลังจากปิดงานแล้วอีก นะครับ อย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ย ยอดซื้อก็ตัวเลขกลมๆก็คือ 250 แล้วก็จะมียอดสั่งหลังจากปิดงานไปแล้วอีกประมาณ 200 ล้าน ก็ตัวเลขกลมๆก็ประมาณ 450 ล้านนะครับณเวลานี้ของงาน ที่จัดในปีนี้เนี่ยทราบว่า สั่งซื้อกันไปแล้วประมาณ 110 ล้านบาทด้วยกัน นะครับ ก็ขอเรียนว่าสินค้าเกษตรเป็นสินค้าที่เครื่องจักร ที่ใช้ผลิตสินค้าเกษตรเนี่ยเป็นสินค้าที่ เป็นยอดนิยมของประเทศไทย นะครับ ใน 9 เดือนแรกของปีนี้เนี่ยเราส่งออก เครื่องจักรทางการเกษตรได้ถึง 24,000 ล้านบาท เป็นตัวเลขที่เยอะแล้วก็มีนัยสำคัญนะครับเพราะว่าเครื่องจักรทางการเกษตรของเราเนี่ย เป็นสินค้าที่ราคาเหมาะสม
นายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 วงเงินรวมทั้งสิ้นกว่า 10,000 ล้านบาทจำนวนเกษตรกรชาวสวนยาง 1.8 ล้านรายโดยผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 โดยจะดำเนินการจ่ายเงินส่วนต่างราคายางเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น 6 เดือนเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ถึงเดือนมีนาคม 2564 แต่การยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.และธกส.ยังไม่สามารถโอนเงินส่วนต่างครั้งที่ 1 ได้ภายในเดือนพฤศจิกายนตามกำหนดเวลาเนื่องจากสำนักงบประมาณติดขัดประเด็นเรื่องเกษตรกรชาวสวนยางกลุ่มบัตรสีชมพูล่าสุดนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้หารือกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจนเป็นที่ยุติให้ดำเนินการเช่นเดียวกับโครงการประกันรายได้ระยะที่ 1 คือเกษตรกรชาวสวนยางทั้งบัตรสีเขียวและบัตรสีชมพูที่ขึ้นทะเบียนกับกยท.
และผ่านการตรวจสอบรับรองเรียบร้อย จะได้เข้าร่วมโครงการประกันรายได้ระยะที่ 2 ทุกคน ทางนี้กยท.จะมีหนังสือถึงสำนักงบประมาณ พร้อมกับส่งรายชื่อเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียน ที่ผ่านการตรวจสอบแล้วให้กับธกส.ชุดแรก โดยพร้อมโอนเงินส่วนต่างครั้งที่ 1 ถือเป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จากรัฐบาล และในเดือนมกราคมปีหน้าก็จะโอนจ่ายสำหรับงวดต่อไปจนครบ 6 งวด 6 เดือน ตามกรอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 สำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางเป็นมาตรการเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยาง ในการประกันความเสี่ยงด้านรายได้ ในภาวะที่ราคายางมีความผันผวน เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรชาวสวนยาง ในกรณีที่ราคายางตกต่ำในช่วงวิกฤตการระบาดของโควิด -19 เพื่อเพิ่มรายได้สร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรชาวสวนยาง
อัปเดตข่าวสารทางการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนช่วงหน้าค่ะ ยังมีข้อมูลองค์ความรู้ด้านการเกษตร รวมไปถึงเทคนิคในการทำการเกษตรมาฝากคุณผู้ชมกันต่อ ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ